ว่าเรื่องอำนาจแฝง สิ่งที่เขามองไม่เห็น คุยคุยให้ฟังเลย ที่เห็นเห็นมากกับบ่ต่ำก็ห้า ถ้าว่าไปแล้วก็ห้าหกเจ็ดพุ่นละ แม่นมีทั้งพระมีทั้งคน <laughs> พระนี่ไปเจออยู่ราชบุรีได้ซอย <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นโดนของมาสั่น นั่นได้ซอยเด้อ เพิ่นบ่ โดนอยู่สองถ้าได้สองปีเท่านั้น อันนั้นก็มีเหตุได้ซอยเพิ่นนี่ ได้ใส่ของครูบาอาจารย์ซอย คนหนึ่งก็อยู่ปากซองนั่น อยู่ปากซองนั่นอาตมาก็ยังตอนสมัยนั้นหมดไปไหมเนี่ยบ่กี่นั่นแหละสองภาษาภาษาประมาณ <coughs> ฉันฉันอาหารแล้วไปเยี่ยมพระรุ่นน้อง มานั่งเล่นอยู่ นี่มีโยมเพิ่นมานั่งคุยนำอะไรที่เป็นรุ่นน้องล่ะบอกมากราบ มาคุยนำ ตอนไหนหนึ่งเพิ่นก็กลับไป ที่นี่กลับไปบ่โดนจัก <coughs> มาเล่าๆจัก สี่โมงเช้าไปประมาณนั้นเนาะ มันก็มา คืออย่างเอามอเตอร์ไซค์มายังมาจับบ่ได้ดอก เพิ่นว่าเพิ่นไปดูร่างทรงว่าซั่นว่า ร่างทรงเฮาก็บ่เคยฮู้จักเพราะเฮาก็ฮอดแต่ไปวัดนี้เป็นครั้งแรกวัดนี้วัดโคกสง่าปากซองนี่ พระวิรัตเออพระวิรัตเนาะ <coughs> บอกว่ามาหาพระร่างทรงแห่มาหาพระองค์เมื่อเช้า อีซอยได้ว่าซั่น ผู้เป็นน้องเพิ่นยังเพิ่นป่วยมาเป็นสิบๆปีไปรักษาได้ก็บ่หาย ร่างทรงบอกให้มามาหาพระองค์เมื่อเช้าว่าซั่น เพิ่นก็เลยมา เอาสิไปซอยจังได๋เนาะบัดนี้เฮาก็บ่ได้ฮู้หยัง บ่ฮู้เรื่องนี้แหละ ก็เลยว่าเออขัดโยมบ่ได้ไปก็ไปวะ <coughs> พอไปถึงบ้าน บ้านของผู้ที่เพิ่นมานี่นิมนต์ไป พอเปิดประตูบ้านเข้าไปท่านละ เห็นผู้เป็นน้องเพิ่นละว่านอนอยู่ เว้าขึ้นมาเลย หลวงพ่ออีน้อยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่ออีน้อยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใช่ไหมเขาพูดขึ้นมาอีกเนี่ยคนที่นอนอยู่เนี่ยเขาเขาเขาพูดขึ้นมาเอง เขาก็งงๆเนี่ย เขาก็จะดีซอยจังได ก็เลยว่าเอ้าน้ำน้ำมาขันหนึ่ง เพราะสมัยนั้นสวดได้ชินบัญชร ชินบัญชรของหลวงปู่พุทธจารย์โตนะ เขาก็อธิษฐาน ก็เป็นเรื่องแปลกว่าเขาดีขึ้น เออต่อมาผมจะว่าเขาดีขึ้นเขาใส่บาตรได้ อาการเขาดีขึ้น นั่นครั้งหนึ่ง นี่นี่ก็พาอยู่ราชบุรีเนี่ยก็ได้ซอย รักษา แล้วก็พอมือต่อมาเพิ่นเพิ่นหายเลย <coughs> ที่นี่มาว่าเฉพาะที่เจอในวัดนี่ เจอในวัดนี่ที่ว่าไปใส่ยังบูของยังบูค่ายเขาน้ำมันยังบู แล้วทีนี้ก็มีแต่วิญญาณมาหลอกมาหลอนก็มาหาทีนี้ พอมาเจออาตมามาที่วัดนี่อาตมาไม่ได้เห็นยังนะ ร้องลั่นวัดเลยแล้วก็ ลบไป <coughs> งูโตขึ้นมาหาย ทีนี้เบิ่งถามยังกลับไปบ้านยังมืออื่นเนี่ยเสีย <coughs> เมื่อต่อมาเนี่ยถามหายแล้ว มีบางคนก็มาจำได้หลายหลายคน มาก็มีแนวแฝงมาไปโรงพยาบาลไปเบิ่งแม่ มีแนวแฝงมาเพราะมานั่งหลายๆคนมานั่งใกล้ๆมาเบิ่งมานั่งตรงนี้ด้วย เพราะมานั่งใกล้เนี่ยห้องลั่นวัดเลยล่ะล้มตึงหาย ผู้หนึ่งก็มาได้โคราช โดนแล้วนี่ก็ให้ฟัง นั่นก็ไปรักษามาเป็นสิบปีบ่หาย ทีนี้พอมาหาอาตมาอาตมาก็เลยปะทดสอบเบิ่งเอา <coughs> ไอ้ค่ายเอา ได้ใช้ศีลบ่พันแล้วก็สวด นี่เราร้อนร้อนร้อนลองลองมาร้อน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  บอกถามมาได้ไหนมาจากสุรินทร์มาซั่นวะ นี่ขอกินปลาทูไหมก็เลยให้โยมเอาไปไปเอามาให้ยังยังบ่ได้กินดอกล้มตึงลงซะก่อนนั่น มีหลายรายเรื่องคนเพราะนั่นเรื่องอำนาจแฝงมันนี่ผู้ใดที่ว่าจังได๋เฮาบ่ฮู้เด้ แล้วเฮานี่ได้เห็นมาแม้กระทั่งไอ้ เรื่อง หลายๆอย่างหลายๆสิ่งมันมากกว่านี้อันนี้แค่ส่วนย่อยๆเด้อเพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างที่เฮาบ่ฮู้เฮาบ่เห็นเฮาบ่เคยประสบการณ์เฮาอย่าไปปฏิเสธ มันเป็นกฎแห่งกรรมมันเป็นไปได้เบิดกรรมของสัตว์โลกมันมันแตกต่างกันไป สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกัมมังสติปัจจติกรรมก็ย่อมจำแนกสัตว์โลกต่างกันไปนี่เว้าสู่ฟังเด้อ นิดๆหน่อยๆก็เป็นน้ำจิ้มนั่นนี่ เออเพราะมันนั่นดอก <coughs> เว้าสู่ฟังเออเอาอีว่างจบ